อืม อะไรอ่ะ อ๋อแล้วรหัสโคโน่ผมอ่ะ อ่า แล้วรหัสพี่โดมล่ะ โอ้จะสอนทำไมทำเด่น อุ๊ยอุ๊ยอะไรอะอะไรอะพี่น้อง เฮ้ไปเก็บมา โอ้เชโดปืนดีอะ ปืนดีสะจุยปืนดีสะจุย นี่อ่ะของแท้ครับ เอ๊ะทำไมปุ่มเหมือนผมที่ผมเคยตั้งไว้เลย โอเคชุบเสร็จเรียบร้อย อืมเลือดเหลือก็เยอะอยู่แต่ไม่จะจะต้องไปชุบอย่างเงี้ยโอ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 ้ย โอ้ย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  น่าจะซ้อมก่อนแล้วนะลาโคโน่ผมน่าจะกลับมานะ โอ้ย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  เพื่อนเรายิงศัตรูเป็นอะไรบ้างเนี่ย เออนี่ไง headshot headshot เล็ก นี่ไง headshot อยู่อยู่ แหมยิงหมดแม็กยังไม่ตาย อ่ะฮะ อ้าวแล้วรหัสโคโน่ผมล่ะ อ้าวแล้วรหัสโคโน่ผมล่ะ หาย หายอีกโอ้โหสาเล่น อะไร ผมจำได้ว่าผมอยู่ silver นะ ก็ กะว่าจะเข้ามาไต่ให้ถึงบอลนะนะด็อกเตอร์เอ้ย แต่พอเข้ามาปุ๊บเกมมันเป็นแบบนี้นะด็อกเตอร์ อืม อือฮึ เอ็ม โฟร์ ดีกว่า เนี่ยไอ้ปืนนี่เปลี่ยนดีฟ้า ปืนนี่เปลี่ยนดีฟ้าเออ เอ เค อาร์ เก้า มา อาร์ เก้า มาผมเรียก อาร์ เก้า นะ ผมไม่ได้เรียก เอ เค นะผมเรียก อาร์ เก้า ว่ามีเคียวด้วย ให้ไปปลอนแทนดีกว่าเราต้องแบบว่าเถื่อนๆหน่อย อุ้ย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 มีคนลงนะ สวัสดีครับพี่น้อง นี่ไงฟาด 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 อ๋อหายไปไหนหมด จะไปไหนเดี๋ยวสู นี่จริงตาย โจ๊ะนี่ไงโจ๊ะ โจ๊ะบึมบึม โจ๊ะบึมบึม โอ้ นี่นี่ ร้อย เลือด เลือด โอ้ อุ้ย ไม่เห็นเขาเลยอ่ะ แป๊บนึงนะครับทุก โอเคครับพี่น้องมาเล่นกันต่อนะโอ้โหอะไรผ่านหัวมันไปครับนั่น อืม
ไปอยู่ข้างนอกยุงกัดว่ะ
Free Fire เนี่ยผมไม่ได้เล่นนะครับผม ผมก็แค่แบบอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดนโดน โดนนะจุ้ยโดนนะจุ้ย เดี๋ยวเจอขับรถจนแน่ สู้เหรอฮะ คิดจะสู้เหรอ งาตับ เรียบร้อยครับตายครับ พันยาก่อน ตายทั้งวงมาบอกเลย ไม่เหลือเราสักคนหนึ่งอะ ไล่ชนตับตับแน่นอนครับ เดี๋ยวแบบว่าโตเกียวดีฟเลย เดี๋ยวดีฟใส่เลย เอ้ยนี่ไงรถจะพัง โอ้ย ลองลงไปดูข้างล่างครับผม รถเนี่ยเดี๋ยวค่อยเอานะฮะ งูจะบึ้มกันอยู่ข้างล่างก็ได้นะใครจะไปรู้นะ โอเคครับผม ก็นานอยู่นะ กว่าจะชนะเนี่ย ก็ยี่สิบคนนะ ก็ easy ครับ แบบนี้ easy เลยนะ แล้วผมเวลสอง จะไปทำอะไรพี่ชายเอ้ย ไปทำอะไรอะเอ้ย อ่าเอ้ย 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 เวลห้า เอลห้า เวลห้า มา บทเรียนบทเรียนอะไรของเล่นหมดแล้ว ซีวีสี่หรอ อ่ะฮะรู้หมดแล้วแหละรู้หมดแล้ว รู้แล้วไม่ค่อยได้ดูหรอก เอาเดินนำไปอีกเอา อ๋อโอเค เราเอา เอ พี ห้า มาทำไมเนี่ยเอา เอ พี ห้า มาทำไม ไม่ค่อยได้ใช้เลย เอ พี ห้า เอ้ยจานจานหมอบจานจานหมอบจานหมอบ จานหมอบจานจานหมอบจานหมอบจานหมอบจาน อุ้ยอุ้ยจานจานจาน โอ้ โอ้ นี่ไง น้ำหมดแล้วจะน้ำหมดครับกินเรียบกินเรียบ ซื้อปืนนี่ เออรู้แล้ว แล้วครับ แล้วคาฟู นี่อ่ะอืม เต็มแม็กนะ อืมแล้วดูปืนลูกซองโดดยิงตับโดดยิงตับกระโดดยิง ปาจาโดดหลบก่อนโดดหลบก่อน โดดหลบแล้วบั้มโดดหลบแล้วบั้ม โดดหลบแล้วบั้มโดดหลบแล้วบั้มโดดหลบแล้ว อุ้ยโดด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 บั้มไว้ โอ้ ครับเก็บหมดครับ เราก็จะอัพหมวกให้เต็มไปเลยนะ เข็มทุกชีวิตนะครับ เราก็จะไปตรงนี้แล้วกระโดดขึ้นนะแล้วเราก็ยิงคนไปว่า ดูก่อนนะครับว่ามีใครหรือเปล่า กระโดดต่อไม่ใช่ไม่ใช่โดดลง โอเคครับผมเป็น เอ็ม วี พี นะ ตอนที่ผมไต่เวลแรกๆเนี่ยผมก็มาเล่น สี่ วี สี่ นั่นแหละ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อยู่ดีก็ได้เริ่มรหัสใหม่เล่นเฉยนะครับผม ก็ได้เล่นแบบว่ารหัสใหม่แบบน่าจะเฉยนะนี่ครับ เซียซีเว่นโคโน่ผม เล่นใหม่ครับ มันไม่ยากหรอกครับ ก็แค่เล่นใหม่ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณแค่นี้นะครับ ก็เราจะปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้แล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีครับ